ทุกคนวันนี้นะคะเขาจะมาแกะเสื้อผ้า Zara นะคะที่ซื้อมาในช่วง sale นะคะ จริงๆเขาอะซื้อมาตั้งแต่ตอนที่แบบเขา sale ประมาณ 2 วันนะคะ 2-3 วันน่าจะประมาณนั้น ก็คือเพิ่งมาส่ง ครบหมดทุกอย่างเนี่ยประมาณเมื่อวาน เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าระยะเวลาการส่งนะคะ ประมาณกี่วัน ซึ่งครั้งนี้คือมันมี1ตัวที่เขาไม่ได้รับนะคะ ซึ่งปกติแล้วจะได้รับครบทุกตัว แต่เนื่องจากอาจจะเป็นช่วง sale ก็เลยส่งมาไม่ครบ แต่เขาก็ส่งอีเมลมาขอโทษอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของระยะเวลาการส่งก็จะนานกว่าปกติค่ะ ปกติเนี่ยเขาจะสั่ง Zara แบบอยู่ตลอด คือบ่อย ค่อนข้างชอบสั่ง เพราะว่าเป็นคนชอบช็อปออนไลน์ 1 2 ก็คือสั่งมาเขามาส่งถึงบ้านแล้วไม่พอนะคะ การที่เราใส่ไม่ได้หรือว่า ต้องการแบบเปลี่ยนไซส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มารับไปคืนจากบ้านเลย <laughs> จากบ้านเรา ก็คือค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ แล้วก็กดสั่งใหม่ได้ง่าย แต่ว่าระยะเวลารอเงินคืน <laughs> นะคะ ก็ประมาณ 30 วันค่ะ ในแบบไม่เกินนี้ แต่ว่าก็จะคืนก่อนแหละ คืนก่อน 30 แน่ๆ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเสื้อผ้า sale Zara เนี่ยจะเป็นยังไงกัน ตัวแรกนะคะ อ๋อทุกคนเนี่ยเขาอะจริงๆเราอะแกะออกมาแล้วเมื่อกี้นี้ คือเขาอะแพ็คอย่างนี้มา จะ แพ็คในกระดาษมานะคะ แป๊บนึงนะ ก็คือมันก็ดีอะ ก็คือ มันดีสำหรับเขาตรงที่เขาอะไม่ชอบถุงพลาสติกนะคะ พอรู้สึกว่าช่วยกันลดโลกร้อน แต่ว่าอันนี้ก็แพ็คมาในถุงกระดาษซึ่งถูกใจโดยส่วนตัว 1 อีกแล้ว ถูกใจนะคะ แล้วก็อันนี้ทำมาเหมือนตอนที่ซื้อของราคาเต็มนะคะ ก็แพ็คมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็แพ็คมาในถุงนี้เหมือนกัน โอเค มาเริ่มกันที่ตัวที่1เลยนะคะ ตัวที่1เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้ ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เราแอบเห็นว่ามีอะไรติดมา อ๋อ เป็นเศษถุง คือตัวนี้เขาก็จะครั้งนี้นะคะ เขาจะสั่งนิยมสั่งมาแบบแนว basic นะคะ เพราะว่า คือเสื้อผ้าแนว basic มันก็ควรมีติดตู้เนาะ แล้วก็เสื้อผ้าแนว basic ของ Zara ค่ะ ไม่ได้แพงมาก อย่างเช่นตัวนี้ทุกคน ก็คือเป็นสีครีมนะคะ เขาสั่งไซส์ M ค่ะ ราคาป้ายอยู่ที่ 490 บาท ซึ่งลดราคาแล้วน่าจะเหลือตัวประมาณ 300 กว่าบาท 300 เท่าไหร่ไม่น่ามั่นใจ เดี๋ยวเขาจะแปะไว้ให้นะ ซึ่งมันโอเคอะทุกคน คือถ้าไปซื้อแพลตินัม โอ๊ย ถ้าไปซื้อแพลตินัมนะคะ ก็ถูกกว่ากันไม่กี่สิบ แต่มันเปลี่ยนไม่ได้อะ อันนี้คือสั่งมาลองได้เปลี่ยนได้ แต่เนื่องจากสินค้า sale เขาไม่มั่นใจว่าเปลี่ยนได้ไหม เดี๋ยว เรียกว่าคืนดีกว่า เพราะว่าเขาไม่ให้เปลี่ยน เขาต้องคืนแล้วกดใหม่ เขาไม่มั่นใจนะคะว่าสินค้า sale เปลี่ยนได้ไหม แต่ว่าปกติอะค่ะ ถ้าเกิดว่าในราคาเต็มนะ เขาสั่งแล้วถ้าเกิดเขาสั่งใส่ไม่ได้อะค่ะ เขาก็จะเปลี่ยน เอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนค่ะ ขอโทษเขาก็จะส่งคืน
ไม่ใช่
เขาก็จะมารับจากที่บ้านนะคะ ส่งคืนแล้วเขาก็จะกดใหม่ในไซส์ที่รู้สึกว่าตัวเองใส่ได้เนาะ
เขาสั่งมา
มันก็สะดวกสบายอะค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราซื้อของแพลตินัมมาใช่ไหมคะทุกคน แล้วเราแบบ ใส่ไม่ได้อะ มันก็กองอยู่แล้วก็ใส่ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะเอาไปให้ใครใส่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถูกใจตรงนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวแรกนะคะ ทุกคนผ่านไป โอเค ลืมบอกว่าแบบผ้าก็โอเคอะ แบบโอเคดี ตัวที่1ค่ะ ตัวที่2นะคะ สั่งมาเป็นเสื้อเบสิกเหมือนกันเลย คือ แสงค่อนข้างเข้า อ่ะ ฟัง โอเค อย่างนี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะคะ ก็ข้างๆอ่ะ เขาจะมีแบบ เป็นฉลุเหรอ เขาเรียกว่าอะไร โอ้ย ปิดแสงไม่ได้เลยเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะมีอะไรประมาณนี้ ตัวนี้สั่งไซส์ M นะคะ ราคาป้าย 490 เหมือนกัน ซึ่งไม่มั่นใจว่า ราคาจริงเท่าไหร่ เดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักอีกเหมือนกัน แต่ตรงนี้จักแร้ ค่อนข้างกว้างนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูว่า จะโปรไหมอีกทีหนึ่ง ปกติซาร่าจะกะไซส์ยากนิดนึง เพราะว่า บางทีก็ใส่ไซส์ S บางทีก็ใส่ไซส์ M นะคะ ตัวนี้คล้ายๆกับตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้สั่งมาไซส์ M นะคะ ราคาป้าย 490 บาท เนี่ยทุกคนมันควรมีอะ แบบติดบ้านไว้ อย่างอันนี้ใส่กางเกงสีเขียวออกไปซาฟารีได้ น่ารัก ตัวที่3ค่ะ ตัวที่4ค่ะ ตัวที่4เป็นสีส้ม ก็คือตัวนี้ไซส์ M เช่นเดิมค่ะ 390 บาทราคาป้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าแบบ ยืดเหมือนเสื้อยืดธรรมดานะคะ สีส้มก็น่ารักค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไปใส่กับแบบกระโปรงสีเหลือง สีชมพูได้ สีฟ้าได้ คือสีเขาก็ยังแบบ ยังไม่นอกใจอ่ะ จะไม่ว่าจะซื้อเสื้อแบบสีแบบสีขาว สีครีม สีดำมานะ แต่ก็ต้องมีแบบติดนิดนึง อันนี้ผ่านไปค่ะ ตัวต่อมานะคะ คือเสื้อเบสิกอีกแล้ว ตัวนี้จะมีความแบบเด้งดึง ผ้าจะแบบมีความมีน้ำหนัก นิดนึง ก็ ไซส์ M เช่นเดิมค่ะ 590 บาทราคาป้ายค่ะ เนี่ยทุกคน จริงๆก็กดมาก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรเลยนะ ว่าแบบมันก็คล้ายๆกัน แต่ตัวนี้มันไม่ใช่สีขาวไง สีมันไม่เหมือนกันนะ นี่ทุกคนจะให้ดู เนี่ยแต่ละสีอ่ะ สีมีความต่างนะ ไม่เหมือนกัน ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็นกางเกงตัวเดียวเลยที่สั่งมา เมื่อกี้แกะออกมาดูแล้ว โทษทีนะคะทุกคน จริงๆอ่ะจะรอแกะพร้อมทุกคนนี่แหละ แต่ว่าเมื่อกี้ถ่ายแล้วแสงมันไม่ได้ ก็เลยมาถ่ายใหม่ดีกว่า ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ทุกคนคือตัวนี้สั่งมา2รอบแล้วรอบแรกนะคะ สั่งตอนรอบแรกซื้อมาตอนยังไม่ลดราคา สั่งมาเป็นไซส์ S นะคะทุกคน แล้วมันแน่นมากก็เลยคืนเป็นไซส์ M มา คือตอนนั้นซื้อมาตอนไซส์ S อะค่ะ ตอนยังไม่ลดราคานะคะ ซึ่งตอนคืนปุ๊บลดพอดีก็เลยโชคดี ได้ของลดราคาแล้วก็ได้ไซส์ที่ตรงด้วย อันนี้เป็นผ้าซาตินเล็กๆค่ะ
如果有一天我走了，
ข้างในไม่มีซับในนะคะ
你会像爸爸那样找我吗？
ข้างในไม่มีซับในเลย กางเกงขาสั้นแต่ว่าน่ารักดีค่ะ
我一直找。
เดี๋ยวจะไป try on ให้ดูนะ เดี๋ยวจะ try on ใส่กับเสื้อโพเอมดีไหม จริงๆอะตั้งใจซื้อมาใส่กับเสื้อโพเอม แต่ว่าเดี๋ยวจะดูก่อนว่าจะ try on ใส่กับเสื้ออะไรดี ตัวนี้ไซส์ M ราคาป้าย 1,290 บาทค่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งตัว ตัวต่อมาทุกคนตัวนี้ชอบมาก คือตอนแรกใส่ตะกร้าไว้เป็นไซส์ S แต่ว่ายังไม่กดไม่ทันอะแป๊บหนึ่งหมดกลายเป็นไซส์ M ก็เลยต้องสั่งไซส์ M ใช่ ตัวนี้ราคาป้าย อุ้ยแกะออกไปแล้วอะน่าจะประมาณ 1,290 คิดว่านะ แต่ว่าลดราคาแล้วก็น่าจะเหลือประมาณ 990 นะ เขาไม่มั่นใจแต่ว่า น่าจะประมาณนั้นอะเดี๋ยวแปะให้ดูนะ ตัวเนี้ยทุกคนคือมันน่ารักมากเนี่ยเขาจะเอามาแกะอันนี้ออกใช่ไหม แล้วก็เอาใส่แบบใส่คลุมอย่างเงี้ย โอเคนั่นแหละเดี๋ยวไปใส่ให้ดู นี่นะคะผ้าก็ดี มันแบบมันเป็น feel Jacquemus อะก็เลยซื้อมา คิดว่าได้ใส่บ่อย ต่อมาที่ตัวนี้ละกัน ตัวนี้สั่งไซส์ M เหมือนกันค่ะ เนี่ยสีฉูดฉาด ตัวนี้ราคาป้าย 390 บาท สีฉูดฉาด แล้วก็ แต่ไม่รู้จะโป๊ป่ะนะ เพราะว่าสายค่อนข้างยาว เหมือนซาร่าจริงๆเขาน่าจะทำมาเผื่อไซส์ต่างประเทศด้วยอะเราก็อาจจะโป๊นิดนึง เดี๋ยวต้องไปดูนะคะ อันนี้นะทุกคน ดูดิติดเล็บ อันนี้นะ คือข้างหน้ามีซับในนะคะ แต่ด้านหลังไม่มีนะ โอเคเลยแหละ ราคา 300 กว่าบาทพอๆกับแพลตินัมนะ เดี๋ยวมีลดราคาด้วย ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ต ผ้าก็จะพลิ้วไหวนิดนึง เพราะว่าจะเอามาใส่แบบใส่คลุมเหมือนกัน จะได้มี feel แบบเผื่อไปเที่ยวทะเล ซึ่งไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่นะ ตัวนี้สั่งไซส์ S ค่ะ 1,590 บาท เนี่ยทุกคนมันจะมีความผ้าบางๆ คือแต่รังดุมมันไม่เห็นนะ คือเขาแบบปิดตรงนี้มา แล้วรังดุมซ่อน โอเค โอเคเลยแหละ เพราะว่ามันลดราคาอะไรที่มันลดเราก็ว่าดี แล้วเดี๋ยวเราจะไป try on ให้ดูนะคะทุกคน ก็คือชอบมากการใส่สั่งเสื้อ Zara นะคะ มันก็โอเคอ่ะ มันก็มีมาตรฐานของมันอยู่แล้วอะเนาะ แล้วยิ่งมันลดราคาก็ยิ่งชอบ เราเป็นคนแพ้อะไรลดราคานะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดู try on กันค่ะ ทุกคนเขาก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าตัวไหนชอบตัวไหนไม่ชอบอะไรยังไง เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าใส่อยู่คือยับมาก ชุดนี้จะตั้งชื่อว่าแบบชุดยับยับแล้วกัน เพราะว่ายับไปทั้งตัว จริงๆนะคะ ตัวนี้ชอบ <laughs> ตัวนี้ก็ชอบเลยแหละ เพราะว่า มันแบบยังไม่มีเสื้อ style แบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลุคใหม่ในตู้ที่แบบได้ใส่นะ ตัวนี้ขนาดใส่ไซส์ S นะคะ ชุดก็ยังใหญ่อยู่ทุกคนเหมือนมันเป็น oversize ด้วย เพราะฉะนั้นใส่อะไรจะเอามาใส่อะไรยังไง mix อย่างกันยังไงก็ต้องสั่งดีๆนะคะ แล้วก็ มันก็แบบผ้ามันก็เบาสบายเหมาะกับการใส่แบบนี้มากก็โอเคผ่าน แล้วก็กางเกงจริงๆกางเกงตัวนี้อยากอวดมากเลยก็คือกางเกงตัวนี้นะคะ ก็คือสั่งมาจาก Zara เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสั่งมานานแล้ว แต่สิ่งที่ไม่ประทับใจขอบ่นนิดนึงนะ ก็คือมันแบบมันยับง่ายมากเกินไปอ่ะ อันนี้ขนาดเพิ่งซักรีดมานะ แล้วพับไว้ มันก็ยับแล้วอ่ะทุกคน นี่ก็คือแบบอยากจะบอกสาเหตุว่าทำไมมันถึงยับนะคะ โอเค ต่อไปนะคะทุกคน ก็คือตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะ คือไม่ได้แย่ โอเค ถือว่าแบบโอเค แต่ว่าคอจะกว้างไปนิดนึง จะใส่ไปไหนก็แบบต้องดูกาลเทศะอีกทีนะ ก็โอเคผ่านเนี่ยใส่กางเกงสีเขียวก็ได้ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ค่อยประทับใจ ก็คือตรงนี้อะค่ะทุกคนพอใส่อะถ้าเกิดว่าเห็นในคลิปอะจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันแบบ มันออกมาอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ประทับใจเพราะว่ามันแบบ มันไม่ควรจะออกมาแบบตรงนี้อะไม่ค่อยชอบ โอเค ตัวต่อมานะคะก็คือตัวนี้ก็โอเคนะคะ ถือว่าไม่ได้ไม่ประทับใจหรือว่าประทับใจอะไรมากเกินไป เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบเกินคาดที่หวังไว้ โอเค ตัวนี้ผ่านไป มาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ชอบมาก ชอบมากกว่าที่คิดนะคะ คือใส่แล้วมันดูมีอะไรอ่ะ มันดูไม่เป็นเสื้อเบสิกธรรมดานะ ชอบมากแล้วผ้าก็โอเค แนบเนื้ออะไรอย่างเงี้ย โอเค ไซส์โอเค ทุกอย่างดี ชอบ ตัวต่อมาค่ะ ก็คือ ตัวนี้ก็ ชอบมากเหมือนกัน ชอบมากกว่าที่คิดไว้ พงผ้าอันนี้ก็นิ่มนะคะ ตัวนี้ผ้าค่อนข้างนิ่ม ถือว่าผ่าน ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้ไม่ชอบเลย เสียใจ อยากจะร้องไห้ คือสายมันยาวมาก และเขาสั่งมา M คือใหญ่ไป เดี๋ยวจะลองดูว่าเปลี่ยนได้ไหม ถ้าเปลี่ยนมัน ดูว่าคืนได้ไหมนะ ตัวนี้ไม่ค่อยชอบไม่ประทับใจ เพราะว่าแบบ มันเห็นนมอะทุกคน แล้วข้างหลังก็ย้วยมาก เพราะว่ามันต้องดึงไปข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสายมันเลือกไซส์มาผิดด้วยแหละ เลือกมาไซส์ M ตัวนี้ชอบมาก อันนี้สั่งมา M ก็ยังโอเคนะคะ ชอบมากแบบเอาไว้ใส่คลุมอะไรเงี้ยชอบพอๆแบบกับตัวนี้เลย
如果有一天我走了，
เพราะเป็นลุคใหม่ เป็นเสื้อที่ยังไม่เคยมีเสื้อแบบนี้อยู่ในตู้
你会在马达那样找我吗？
โอเคค่ะทุกคน และสำหรับซาร่าวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูเสื้อผ้าโอ้ย
我一直找。
power bank ที่ดูเสื้อผ้าพวกนี้จนจบเลย หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ และเดี๋ยวเขาอ่ะจะมาทำคลิปแบบนี้อีก เพราะว่ามีเสื้อผ้าอีกมากมายที่แบบรอมาส่งอยู่ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย